สวัสดีครับ AppDisqus นะฮะ วันนี้ผมนพพินิจนะครับ มาแนะนำ review smartphone รุ่นใหม่ของทาง Nubia นะครับ นั่นก็คือ Nubia N2 นะฮะ smartphone ราคาประหยัด 7,990 บาท ที่ให้สเปคเครื่องมาครบครันคุ้มค่าเลยนะครับ มาพร้อมหน้าจอ 5.5 นิ้ว ความละเอียด HD 720p นะครับ วัสดุตัวเครื่องหลักใช้เป็นโลหะนะฮะ ตัวที่ผมได้มาเป็นเครื่องสีดำตัดขอบเจียแบบสีทองนะครับ ตัดกับปุ่มโฮมที่เป็นวงกลมสีแดงนะฮะ สีสันรุนแรงทีเดียวนะครับ จุดเด่นของเครื่อง Nubia นะครับ ก็คือเรื่องของ Nubia UI นะฮะ เป็น UI ที่มีความสามารถพิเศษไม่เหมือนใครนะครับ เช่นการแบ่งหน้าจอทำงานได้แบบ 2 หน้าจอพร้อมกันนะฮะ แบบอิสระเลยนะครับ สามารถเรียกใช้งานแอปพลิเคชันได้เกือบทุกตัวทำให้เราสามารถเปิดแผนที่นำทาง พร้อมๆกับเล่น Facebook ไปด้วย ประสิทธิภาพในการทำงานเมื่อเปิด 2 แอปนะครับ ไหลลื่นไม่มีปัญหาฮะ
ยังมีฟังก์ชันพิเศษในการใช้งานพื้นที่บริเวณขอบจอด้านซ้ายและด้านขวาของตัวเครื่องนะฮะ เพื่อเรียกใช้งานแอปพลิเคชันย้อนหลังได้ด้วยการสไลด์นิ้วขึ้นหรือลงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สามารถเคลียร์แรมได้โดยการสไลด์นิ้วขึ้นและลงเร็วๆ หรือจะสไลด์นิ้วซ้ายและขวาของตัวเครื่องพร้อมๆกัน เพื่อเป็นการหรี่แสงและเปิดแสงหน้าจอได้ด้วยนะฮะ
ก็ตัวนี้สามารถเล่นใช้งานทั่วไปเล่นเกมระดับทั่วไปได้ไหลลื่นแน่นอน อาจจะมีสะดุดเล็กน้อยเวลาเล่นเกมกราฟิกสูงๆนะครับ ตัวนี้ใช้หน่วยประมวลผลของทาง MediaTek นะครับ เป็น MTK MT6750 นะฮะ รองรับ 2 ซิมการ์ดแบบ Dual Standby หมายถึง 1 ซิมเปิดใช้ 4G อีก 1 ซิมสามารถ Standby 3G ใช้งานพร้อมกันได้ตลอดเวลานะครับ ตัวนี้ใช้แรมนะฮะ4 GB นะครับ แล้วก็หน่วยความจำภายในให้มา 64 GB เลยนะครับ แต่จุดเด่นจริงๆของเจ้า Nubia N2 นะครับ ก็เป็นเรื่องของแบตเตอรี่ ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ถือว่าสูงมากในเครื่องระดับ Mid End สามารถใช้งานได้ข้ามวัน เปิดทำงานต่อเนื่องกันได้ประมาณ 10 ชั่วโมง โดยแบตเตอรี่ยังคงเหลือกลับบ้านสบายๆครับ ในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะฮะ Nubia ก็เป็นแบรนด์ที่มักจะใส่ UI กล้องถ่ายภาพที่มีความสามารถหลากหลายเข้ามาให้นะฮะ ลูกเล่นเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้ว Nubia N2 ก็เป็นเครื่องที่มีกล้องถ่ายภาพความละเอียดค่อนข้างสูง กล้องหน้านะครับความละเอียด 16 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลครับ พร้อมระบบโฟกัสแบบ Phase Detective Auto Focus และระบบกันสั่น OIS Nubia N2 นะครับ ก็เปิดจำหน่ายแล้วนะฮะ ในตอนนี้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ ราคา 7,990 บาท ผ่านทางออนไลน์ Lazada ก็มีจำหน่ายนะครับ แล้วก็ออฟไลน์ผ่านทางหน้าห้าง Big C บางสาขานะฮะ แล้วก็ Nubia Store นะครับ ซึ่งเป็น brand shop ของทาง Nubia เองก็เปิดแล้วเช่นกันนะครับ
ก็สำหรับ review แนะนำ Nubia N2 คลิปนี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ